มันบอกว่าโมนาโง่มึงว่าไงวะ
โอ้ยนี่แม่งเปิดกูแล้วไอ้สัสพี่มาผมให้อีกเม็ดหนึ่งไอ้ ตู้หนูเหรอไอ้เหี้ยโดนไปดิลีกูบอกเลยต้องลี
A few moments later.
โอ้ยสัสแม่มึงโกรธเหรอไอ้สัส
อุ้ยกระต่ายหยกว่ะ
เฮ้ยเอาอีกแล้วดักทั้งวันเลยเฮ้ยเดี๋ยวกดเจอห้าวะตีห้าบุรีรัมย์วะ
อุ้ยมูเนสด้วย
มีมูเนสด้วยว่ะ
เจอทั้งวัน
ไอ้โนเล่นไอ้โนเล่นไอ้เนี่ย
โอ้โหนึกว่ามูเนสตัวจริงไงเด้
เมื่อวานโดนมาอยู่ลิเลีย
ไม่ฮาเลย
ไม่ใช่ปอนหรอกมั้งทำ damage ไป 40%
เอ้ยไม่แน่มูเนสเฉิดชาย
เฮ้ยสกายลงมาอยู่ล่างนี่สกายมาล่างดีกว่ามึงอะมึงคุมได้มึงคุมได้ง่ายกว่าปะ
เอลสูงง่ายกว่าดิน้อง
มันบอกว่าโมนาโง่มึงว่าไงวะ
โอ้ยนี่แม่งเปิดกูแล้วไอ้พี่มาผมให้อีกเม็ดหนึ่ง ตู้หนูเหรอไอ้โดนไปดิลีแต่กูบอกเลยต้องลี
ลีคิซี่อ่ะพี่
แม่งไม่รีกูแต่เอาจริงนะ
เออเอาแม่งจริงดิ
เดียวจริงนะครับ
ไม่เป็นอ้อยนะระวังตายนะพี่
ลากเลดออกลากเลดออก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มาร์คลองซี่ลงไปพี่มาร์คพี่มาร์ค
ไม่ทันว่ะ
โชคดีพี่ตาให้พี่อะได้แค่นั้นแหละผมอะ
ระวังนั่นระวังคือแล้วแครี่แครี่
ผลักให้
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ปิดป้อมมันปิดป้อม
ไอโอมเกินไป ดูดัน
ไอเนสเจ็บไอเนสเจ็บไอเนสจะตายไอเนสจะตาย
ไม่รู้ว่าล็อกซี่มาด้วย
ที่มันกินอะไรกันวะ
มันมาบีบหมดเลยว่ะ
ไหวอยู่ไหว
สกายจะร้องทำไมล่ะ
มวยบนลงล่าง
ทำไมล่ะ
มวยบนโอระวังบนนะ
มวยอยู่นี่มวยอยู่กูมวยอยู่กู
รับเต็ม
พรุ่งนี้เหรอน้อง ไม่อยู่
แบกเองใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่เจอครับไม่เจอ
damage ล้วน
บนนะมันอาจจะได้บนนะ
อ้าวมาแล้วว้าวอุ้ยเยี่ยมมันเอาจริงว่ะ
ไม่มีบ้านมันได้ไม่ได้หรอกไม่มี ปิดบ้านอะโอ้
ไม่มีอะไรละเพื่อนมันไม่ต้องปิดเลย
มาเลยมาเลยปิดเลยพี่ปิด
มัน ulti ไปแล้วนะไอเนส ulti ไปแล้ว
โดน
อุ้ย
สวย
ไม่ตายอ่ะทีเดียว
พี่มาร์ค
ตัวบีว่ะ
พี่มาร์คค่ายเนสหน่อยจะพิมพ์ด่ามัน
ไม่มีฟิกไม่มีฟิก
ไม่มีคนแทงนี่กว่าเลยไป
ผมเลยแล้ว
ไม่ฟิกกูเล่นแล้วเนี่ยเมื่อกี้
โอลงล่างเดี๋ยว
แม่งก็ไม่บอกข้างแต่แรกไว้ กูนึกว่าเคลียร์ไปหมดแล้วไอ้
มันสอง wave แล้วไง wave แรกเคลียร์ไปแล้ว
น่าจะเอาของแรกชัวร์น่าจะไหว
มันเจ็บนะเว้ย มาดูปะล่ะ
เจ็บ
เอาแรกอยู่แล้วแค่ carry ไงพี่ carry ตัวเดียวก็ตีได้
มันไม่ได้ตี4,000 4,000 4,000 4,000
ไม่เมื่อวานผมโดนอย่างนี้เลย
ซูมดิซูมดิ
โอ้โหมันเอากูอีกแล้วไอ้เหี้ย ซูมดิโอ้ยแม่มึงโกรธเหรอไอ้
เล่นไหม
โอ้โห
ได้หมด
ไอ้ท็อปน้องเพื่อนเฮ้ยพี่น้องของเพื่อน เฮ้ยมันจ่ายหมดแล้วมันจ่ายหมดแล้ว
อย่างนี้
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
เอาให้แม่งดิพี่
คาเฟ่จะตาย
จะตายแล้วมีนูนะในพุ่มอ่ะพี่
ตายว่ะ
ไอ้เนี่ยมาอยู่กับกูดีกว่าเพื่อน
ไม่มีฟิกไม่มีฟิกไอ้นูอะ
อืม
สวย
แม่
ได้อยู่เราเก็บจังหวะตก
เฮ้ยกู ตัวล่อนี่หว่าไอ้จับอยู่เพื่อนกูแต่เดี๋ยวมึงเจอกูรอพวกกู
เดี๋ยว
ตัวดอก
เข้าที่
บันไดบันไดเลยเทไปหมด
ไม่ตายวะ
มึงรอพวกกูเข้าที่เข้าทางก่อนไอ้
เลย
มา
ไม่ฟังโอ
ไอ้เหี้ยกูเจอแต่ละองค์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ลี่เฮ้ยสลันเอา
เฮ้ยเอา
สไลด์ผิดทาง
แม่ มันเกี่ยวใส่กูอย่างเดียวเลยไอ้บังไอ้เหี้ยถ้ามันจะเอากูอะไอ้เคเอเนี่ย
กูสไลด์ผิดทางไอ้เหี้ย ขึ้นมาอีกแล้วมันมีปิดบ้านนะ
มึงดูดิเหี้ยมึงดูมันดิ
แลดขึ้นบนแลดขึ้นบนแลดขึ้นบนนะ
โอเคพี่
ขึ้นบนชัวร์นะขึ้นบนชัวร์ก็ไหว
ใช่ใช่บนชัวร์บนชัวร์
เอ้ยเดี๋ยว พี่เปิดให้ก่อนได้นะบอล
โดนไปดิเหี้ยกันปะ
โดนครับสาโดน
ไอ้เหี้ยโดนบ้างดิ
มานะเรามานะเรามานะ
เลือดตี
เอาดิ
เล่นได้
ถอยเลย
เอาดิบังไอ้บัง
ปะเรามานะเล่นได้ปะ
บังกูขอเน้นๆนี่ไงเหี้ยกระพุ้งแก้ม
เดี๋ยวตายให้พี่ตาย
มาจ้า
เก็บบนดีกว่า
อาร์ตเฮ้ยมันจะไม่ตายจริงเหรอ
โดนนะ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 
ดีแล้ว
ตัวแข่งโดนกูนะตัวแข่งโดนกูนะเฮีย
เดี๋ยวพี่รอซ้อนบอลนะ
แลดไปไหนวะแลดไปไหนวะ
แดดอยู่ล่างพี่
อุ้ยแรดอยู่ล่างแรดอยู่ล่างแรดอยู่ล่าง
ขวาบน
และจะมุดแล้วและจะมุดแล้วและจะดักควายแล้ว
แรดอยู่ล่าง
เฮ้ยมาไง
เราหัวบนอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปรับบนให้แล้วกันทำวิ่งบอลลงล่าง
มันเอาจริงนะกูบอกเลยมันต่อยบัตรมันฟิกเกอร์โยกแน่กูบอกเลย
มึงดูมันเล่นดิไอ้เนนแม่งคอมั่วซั่วไอ้คอปั๊มกูอย่างเดียวไอ้สัสเฮ้ย ไอ้บังไอ้
โอ้ยมันแข็งไง สลันโอ้
ทำไมมันหนักจังวะเพื่อนข้างล่างอะ
ไม่ได้พี่เนทมา
ไม่กูรู้อยู่แล้วนะเว้ยว่ามันอยู่พวกนั้นอ่ะ
แล้วมึงไม่พูดกูให้กูฟังอะเพื่อนไอ้กูมากูมากู
ไม่มีแข่งนะ
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
มากู
โอ้สกายอย่าโดน
เล่นหน่อยมาอยู่
มากูมา
ชัตดาว
โอ้
อุ้ย รวยเลย
แม่งเบิร์ดอุ้ยได้หมดจะได้หมดจะได้หมด
มากันอยู่มากันอยู่ เฮ้ยต้องไปเคลียร์กลางคนนึงนะไม่มันไหลไปกลางอีกอะ
เฮ้ยคลิปล่างไอ้ป้อมล่างได้นะป้อมล่างได้นะได้ล่างได้นะ
ไปได้ล่าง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 ไอ้บัง
กลางไม่คนทำ
เดี๋ยวไปเคลียร์ให้เดี๋ยว
ได้อยู่บันไดมั่วซั่วอยู่
มันล็อกซี่ตัวเดียวตีป้อมไม่ได้อ่ะ
ได้มั่วซั่วไอ้หน้าพังกูบอกเลยสัส
เออคาเฟ่แล้วได้ชัตดาวน์
ล็อกซี่มันรอจับมึงนะเว้ยเนิร์ดตรงนั้นแหละ
ไหวกูไหว
ซ้ายซ้ายอีกนิดนึง
โอขึ้นบนโอขึ้นบนโอขึ้นบน
อยู่นี่ล็อกซี่อะ
สลับไว้หน่อย
ไอ้กูโดนมันดักอยู่น้อง
<laughs>
ไอ้ยังไม่เห็นเหรอเนี่ยเขาจะแดกหัวกูกันแล้วเนี่ยทีมันน่ะกูไปแล้ว
เชี่ยมันถกโป๊กเลยเฮ้ยกูล้างให้เพื่อนโอ้
โอ้โหมึงดูดิ แค่ขนาดกูคิดไวกว่าแล้วนะเนี่ย
โดนไปแล้ว
บนจะแตก
ตลกทั้งทีมไอ้
ต้องปล่อยไว้มันจะกันจริงเหรอวะ
ไม่ได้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 
กันได้อยู่นะมันไม่เอาอ่ะแต่เคลียร์กลางให้หน่อยสกายเคลียร์
เฮ้ยต้องอยู่อีกเว็บพี่ต้องอยู่อีก
เวฟนึงอะมันเอานะ
มันมีปิดบ้านนะพี่มาร์คต้
ได้ได้ได้ต้องเคลียร์
อันตีแล้ว
องรีบเคลียร์คลิปอะ
ต้องเคลียร์แล้วออกครับเคลียร์แล้วออกเคลียร์แล้วออก
เคลียร์แล้วออกไหวอยู่
กูสาออกไวแล้วนะ
เคลียร์แล้ว
ลงไปล่างวะ
ไอ้บังเราตอดบนดีกว่าวะ
กูอยู่
เคลียร์กลางเลยเคลียร์กลางเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราอยู่บนยาว
โอ้เพื่อนขอแม่นๆหน่อยเพื่อนเอาตัวบางเพื่อนอันนี้ตัวบางเนิร์ด
ๆเจ็บ
ซี่เจ็บเอ้ยอ้อยเจ็บนะ
แม่เอ้ยมันไม่โดนวะ
เนื้อตรงบางเนิร์ด
เฮ้ยมึงเอาไอ้แรกขึ้นบนแรกขึ้นบนแรกขึ้นบนขวาล่าสุด
เจ็บมากเลยวะ
มาล้างให้กูรอล้าง
แม่มันเอาแล้ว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 ไป
เน
เอาได้นะ
แล้ว
ทเนทเนทบอล
พี่ตายล่างถ้าไม่หิว
รอบนี้กูรอดไอ้เหี้ย
โอ้โหแต่กูไม่รอด
เดี๋ยวเอ้ย
<laughs> รอบนี้กูรอดเรียกว่าเจ็บแล้วจำไอ้เหี้ย
ปิดป้อมเลยอย่างงี้ ฮีโร่ทันปะเนี่ยเอ้ยสวยโอเคได้ได้อย่างงี้ได้
เฮ้ยอย่า
เอ้ยได้อยู่2-2เรา
เออได้อยู่ได้อยู่
กูไม่น่าไปซูมมันเลยว่ะต้นเกมไอ้เหี้ยหนูมันโกรธกูแล้วอะ
ไหวไหมเฟิร์สวัน
กูไม่น่าไปซูมมันจริงมันโกรธกูจริงว่ะพวกมันเนี่ยกูไม่ยิงพวกมึงแล้วเพื่อนกูยิงแต่คลิป
ป้อมบนเท่าไหร่ป้อมบนเท่าไหร่
ไม่รู้พี่เท่าไหร่คืออะไร
<laughs>
รอด้วยพี่มาร์ค
ไม่ถึงไปถึงคลิป
เต็มเวฟพี่
เชี่ยเอ้ยเราจนไวโอ
ใช่เพื่อน
สองโฟกเราสองโฟกสยามไทยเราอะ
สองสองโค้งสยามไทย
เฮ้ยรอด้วยดิไอ้เพื่อนเอาแม่งดีเฮ้ยเราอยู่เยอะเนี่ยฟิกเตะดิเออ
ไม่มีล้างไม่
แม่ตายเป็นเหมือนกันนี่
เอ้าไม่ตาย
อุ้ย
มันตายมันตายกูสั่งให้มัน
ด้วยกระโต
สวยสวย
ตายมันก็ต้อง
อุ้ย
สวยสวย
ตาย
ไอ้สัตว์ตายเป็นนี่
บังเนิร์ดว่ะ
เฮ้ยมีคนเล่นอยู่เนี่ยด้านขวาเนี่ย
หว่าเฮียกูนึกว่าอมตะ ไอ้เฮียกูนึกว่าอมตะ
1-2เขา 1-3เขา1-3 1-4แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยเอาผมไม่ลงเลยวะ
ทีเดียว
เฮ้ย
ตาย
กูล้างให้บอส
ตาย โดนกูไปดิกูนึกว่าอมตะ
เฮ้ยเนทระวังเนท
กูล้างไปเฮีย
ตายเป็นนี่หว่า
ไอ้คาเฟ่น้องเทปอ่ะเพิ่งรู้อะ
เฮ้ยมันดักแล้วนะที่หนูดักอ่ะสักตัวนึงอ่ะกูออกไปแล้ว
ไอ้ล่าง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 ไอ้นุมันโกรธไอ้นุมันโกรธไอ้
ล่าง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 
ไอ้โนโมโหแล้วเอ้ย
บอลชัดดาว
อุ้ยบอลเกือบตายว่ะน้อง
เยี่ยบอลแบบสูตรเหรอแบบคำนวณคีย์ไปแล้ว
ไอ้เนิร์ดไอ้ดูกูด้วยเพื่อนกูจะเสียชีวิตแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยอุ้ยมัน
เปล่า
เฮ้ย
เอ้ยอะไรเนี่ยเปิดบัตรเอ้ยหิวอะไรขนาดนั้นใจะเย็นเนาะ
เลยหน้าบอลจริง
โดนไปดิเฮีย2,100ไอ้ เอา
โอ้ไปแล้วเพื่อนโชคดี
ไอ้เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดโดนกูเนิร์ดโดนกูเนิร์ดเนิร์ดโดนกูเนิร์ด
กูไม่อยากโดนเหมือนกันไอ้
เนิร์ดโดนกู ไอ้เหี้ย
มึงจนกว่ากูไอ้
ยากนะแต่ให้มันหัวร้อนเว้ยเขาเรียกว่าจิตวิทยาในการเล่นพิมพ์เยอะๆเออ
โอจีเหรอโอจีเหรอเฮ้ยเจ็บไอ้นุเจ็บหนัก
โอเค
OG สไตล์เว้ยจิตวิทยาเอ้ยถอยมาอย่าตายนะเว้ยมันพิมพ์กลับนะมึงไอ้เหี้ยมึงตายอะ สกายใจเย็นสกายค่าตัวแพงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ใช่กลุ่มเจ็บเจ็บไอ้อมเจ็บอมตะเลืออมตะเลือ
อยู่ในพุ่มอ่ะพุ่มหน้าเออพุ่มเนี่ย
เจ็บนะเจ็บนะ
ยากไอ้หนูไอ้สัตว์เฮ้ยกูโดนคาเฟ่สไลด์ไอ้เหี้ย
เจ็บอยู่นะล็อกซี่อ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บมาเจ็บมากเฮ้ยเราโดน
ไอ้หนูจะตายแล้ว
นูตาย
ไหวไอ้เหี้ย
โอ้โห38เข้าหัวไอ้น้อง
เจ็บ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 
เฮ้ยไม่โกรธพี่ถอยมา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 
เฮ้ยคาเฟ่มาคาเฟ่ไม่ไหวเราไม่ไหวคาเฟ่
ผมบีบเอาไม่มีดูเลือดใหญ่ไม่มีดูใหญ่
พามันโอ้โอ้
โอ้ไม่ตายว่ะพี่
ขอนัด
ติดป้อมว่ะเฮ้ยตัวบอล
มึงว่าแรดไอ้หนูเหลือไอ้ปอนเล่นนะเล่นอย่างเงี้ย
ไอ้หนูดิ
หนูเล่น
โอ้ใช่ไอ้ปอนเราเกมนำเพื่อนมึงคิดแค่นั้นแหละไอ้ปอนเราเกมนำไอ้
มึงบูลลี่โค้ชเลยเหรอ
เองบูลลี่บูเนสเกินอาจจะบูเนสเล่นก็ได้เกมอย่างเงี้ย
ขับแปดเข้าหัว
โอจีว่ะเอ้ยเกมกูกลับมาแล้วว่ะเพื่อนกูปากดีหน่อยละ
โอจีโอจี
แชทฟิลแชทฟิล
กัน
โอจีเพิ่งแพ้ไปนะ2-0
เออโอ
แพ้ตีเกต
ยับยับเลยนะเพื่อน
จีนะ
เออเห็นอยู่
รับเลยนะโอจี
แพ้แบบ
เออดูอยู่
ไม่ได้เล่นเลยนะ
ไม่ดับผิดดับผิดเขาดับผิดดับลองแผนไอ้เขาลองแผนไอ้ไอ้เวทบูมันดีเฮีย
เจ็บเจ็บไอ้นู้เจ็บโดนกูโดนกู
โอ้ไม่อยู่ไอ้สกายเราด้วยสกายสกายขอด้วย
ไอ้นู้เจ็บ
กูอยากโดนไดว่าเบิร์ดวันไอ้เฮียมึงได้ยินกูเปล่าวะ
ปึ้มไม่จะตายไอ้นู้จะตาย
อุ้ยตายเลยว่ะ
ตายตายตาย
ไอ้เนิร์ดมาคอมโบกันดีกว่าเพื่อน
มันจับยังวะ
ยัง
เสียล้างก็ได้
ไม่จับยังไม่จับเฮ้ยเนททำไรอ่ะเฮ้ยทำไรวะ
เฮ้ยดึงมาโซนนี้ดึงมาโซนนี้ดึงมาโซนนี้
เฮ้ยเราโดนดึง
ไปรับพี่
เฮ้ยโอเคได้เล่นได้เล่นได้มาใช้หมดแล้วมาใช้ติหมดแล้ว
มาเลย
หมดแล้วนะหมดแล้วนะติหมดแล้วนะ
ไอ้โอมสปินแล้วโอมสปินแล้วค่อยๆค่อยๆตัวเราตัวเรา
ตามแปดเข้าหัวไอ้
โอ้โหเหี้ยโทษเลย
โอ้
โออะไรล่ะเพื่อนโอช่วยเราอยู่ไงไอ้สกายสวดได้ปะ
บอลตาย ไม่มีเลือดแล้วไอ้ยไม่มี skill แล้ว
โอ้ ย
อุ้ยแม่มันคนเดียวมันจะยิงสามเลยเหรอมึงเวอร์ไปเปล่า มาดิมาดิ
ไอ้หนูอยู่ไหนวะไอ้หนูอยู่ในพุ่มไอ้เนิร์ดไอ้หนูอยู่ในพุ่ม
การสไลด์มายิงปะล่ะ พุ่มไหนวะเดี๋ยวกูหาให้เพื่อน
ไม่รู้สักหนึ่งอะสักหนึ่งอะ ไอ้บอล
มันฟิกแน่เชื่อกูปะล่ะ
มันทำแน่อย่าไปท้าทายมันละมันทำจริงนะ
ห้าแล้วเนี่ยอาจจะแม็กเล่นแต่เราเนี่ย
โอ้ยพี่ต้นเกมผมโดนก่อนพี่อีกพี่เจ็บมาเยอะล่างล่างว่ะเกมไม่มีโป่งกูไปโป่งละไอ้กูเชียร์คลิปนะเว้ยไปโดนละไอ้มาแล้วหนึ่ง
เข้าไปให้ คลิปกลางเคลียร์ได้คลิปกลางเคลียร์ได้
พี่เนทไม่ไหวกับผมอ่ะอย่า
กลางได้คลิปกลางไหวอยู่
พี่เนทไม่ไหวกับผมอ่ะพี่ชาย
มา วงเราต้องทำงานแล้ว
มาอยู่มาอยู่
มันไม่ไหวกับใคร
ไอ้
แล้วฟัน
ทั้งนั้นแหละ
หนูเจ็บหนัก
โลนะ
ไอ้บอล
ไอ้หนูจะตาย
เว้ย
ปิกแล้วปิกแล้วปิกแล้ว14
หนูฟิก
นาที
ระวังโดนปิดบอล
เจ็บมาก
เขาตาเจ็บเขาตาเจ็บ
วันเดอร์
เฮ้ยไอ้
เฉียวหน้านี่รู้นะยิงให้มันรู้ว่าเรารู้นะว่ามันอยู่ในนั้น
เจ็บ แถบโอแถบซ้ายดิ
ไม่ได้กะยิงให้โดนเพื่อนโอเค
โดนตะเกียบมันจะฟิกจับมันจะฟิกจับ
เฮ้ยระวังมันฟิกจับนะเว้ย
มันห้านะมันห้า
คาเฟ่เจ็บ
คาเฟ่เจ็บโอ้โหเกือบตายครับ หนูจะตายหนูตาย
ไม่มีปิกนะหนูไม่มีปิก
อ้อยมาอ้อยมากูล้างให้
หก
โอ้ย
เจ็บ
ยิงไม่โดนเมื่อกี้อ้อยไม่เข้าเมื่อกี้ถ้าอ้อยไม่เข้านะคาเฟ่
เจ็บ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  มวยเจ็บมาก
ไอ้โนติไอ้โนติแล้วเขียนเด็กเขียนเด็กเขียนเด็กไอ้ระวังโอเวอร์ไฟดักนะเว้ยเฮ้ยพุ่มซ้ายมีล็อก
ตาย
เดี๋ยวเข้าให้ก่อนเดี๋ยวเข้าให้ก่อน
ซี่อ่ะ
เราลีแล้วเราลีเราลีเราลี
ตีนแอลไม่ได้ดูนะ
โอ้
ตันให้สกาย
โอ้ยเนทมาบีบว่ะอย่างเงี้ยเพื่อนไม่ได้เนทมาบีบ
โหไม่ดึงอีก
โอเวอร์ไฟ
โอ้บอลสวยน้อง
โอ้โหไอ้เหี้ย
จุดใหญ่เหรอ
แม่งรู้ดีไอ้เหี้ยรู้ไอ้เดี๋ยวนี้ไอ้เหลี่ยม เมื่อก่อนมันไม่รู้ไอ้พี่เดี๋ยวนี้มันรู้ดี
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย มาดิพี่เนทมาดิเฮ้ย
นี่ทำทรงแอคนักไอ
เชียวว่ะ
แอคนักโอ้โหเพื่อนมึงรับไว้
เจ็บนะ
คีย์บอลมาเพื่อนเคลียร์บอลก่อนละกัน โอ้มึงดูมันลากกูเลยเพื่อน มันยิงโดนมันต่อยโดนเมื่อกี้นะโดนโดยนู้ตาย
มันมีปิดบ้านอะดิ ไอ้ท็อปเจ็บ
เฮ้ยโดนล่ากได้ไงวะ
เจ็บหมดเจ็บหมด
อือหือ
ไอโอมเจ็บไอโอมเจ็บ
คลิปไอ้คลิปบอลเคลียร์คลิปบอลเคลียร์ล่างเข้านะล่างเข้านะ
ไอโอมครึ่งหลอดไอโอมครึ่งหลอด
เออโอเคได้อยู่
แม่งมีตัวบังว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่มันขึ้นบ้านเราเหนื่อยอยู่เหมือนกันอะถ้ามันไม่ปิดบ้านอะ
มันปิดไปแล้วมันปิดบนไปแล้วมันปิดบนไปแล้วกูไม่มีกระสุนว่ะเพื่อน
เจ็บ
กูขอที่เน้นๆ
กูอยากรู้ว่ามันล้างยังวะกูอยากเปิดให้งามๆมาเพื่อน
ที่แครี่ เอาเพื่อนใจเย็นไอ้มึงอยากลุกเยอะไป
ไอ้ไม่ได้ใช้สักทีไอ้เหี้ยใช้แม่งเลยสัส
มึงอยากรู้เยอะไปเพื่อนไอ้เนี่ยโอมาตายโอมตายเฉยกูปะ
ขวามีคนขวามีคน
อุ้ย
เฮ้ยไอ้ท็อปเจ็บไอ้ท็อปเจ็บ
เฮ้ย โอ้โห
นี่ไงผลของการใช้อันติเล่นนี่
มันไปหน่อยวะ
แม่ช็อตเมื่อกี้มันต้องโดนอติกูแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย
จริง
แนนไปหาเองโอ
น่าใช้ ใช้อันตีเล่นเลย
ตายไปซะเฮียโอ้ยมันมีก่อเกิดว่ะเพื่อน ฮ่า ขำอะไรสัส
ทันหมด
กูตามหามึงอยู่มึงดูมันดิ
มันน่า
มันตีนานนะ
เฮีย
ดักว่ะ
ตีนาน
มันนานเอานานนะสกายเดินหาดีๆ
วิ่งไปดิ
โอ้12,000เพื่อนเอาไวไหมล่ะนานปะล่ะ
โอ้โห
โอ้
บอลลัดสองสวย
ได้อยู่
สวย
ตายไปเลยบอลมึงทำหน้าที่ของมึงสำเร็จแล้วรอรับเหรียญกล้าหาญเลยเฮียเกมหน้า
ฮะ
แต่โป๊ก
กู
เฮ้ย
ได้
หามึงอยู่
ไม่เคลียร์ยากนะเคลียร์ยากเรามาโป๊กหลังเด็กได้นะเว้ยโอ้
เกียร์เพื่อน
ไม่ต้องเคลียร์กลางก็ได้นะเราเพื่อนเกิดก็ได้รอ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 
ไม่ต้องเคลียร์เวฟก็ได้นะ
กระต่ายโดนกูไปดิเฮียกลางอากาศอะเพื่อน นึกว่าจะ
ระวังโดนเซอร์ไพรส์นะหนูมีฟิกเปล่าวะตอนนี้
แหงซ้าย
ไอ้หนูจะฟิกมานะเว้ยกูล้างทันอ่ะ
ไม่มีแล้วนี่
จะเคลียร์เด็กวะ
มาอยู่มาอยู่
เฮ้ยเน็ตโอ้ย
ตาย
มั่วนะมึงอะ
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก ล็อกซี่มันอยู่ในพุ่มอ่ะซ้ายขวา
ขัดสายตายขัดสายตาย
ล็อกซี่อยู่
ไอ้ต็อกซี่อยู่ขวา ค่อยๆนะ
ล็อกซี่เจ็บหนัก
ล็อกชิวล็อกชิวที่กลัวไอ้นุมันวิ่งใส่ว่ะ
กูรอล้างให้โอกูรอล้างให้
กูกลัวไอ้นุมันใส่กูว่ะ
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยนู้นจะตาย
เจ็บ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 หมดเลยเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลยเจ็บหมดเลย
มาดิ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
มีล็อกชิวอ่ะ
เฮ้ยอ้ออยู่นี่อ้ออยู่ขวาล่าง
ล็อกซี่หาจับล็อกซี่หาจับล้างให้โอ้โห
อุ้ยโดนกูไอ้สัส โอ้โหไม่เป็นไรเพื่อนกูตายว่ะไม่เป็นไรก็เฮียแพ้เลยชี้
อย่างนี้
บังให้ผมบังให้ผมบังให้
เอ้ยกูไม่น่าไปยืนซูมตรงนั้นเลยว่ะเพื่อน
นะฮะ ถอยได้ปะถอยได้ปะถอยมาก่อน
ถอยยากว่ะพี่
คลิปหมดป่ะตรงกลางอ่ะ
น่าจะยังนะเหลือนิดหน่อย
โอ้โหแม่งเช็คทุกพุ่มเลยอุ้ยบอลเกือบแล้วมึง
เปิดตาเปิดตาเอ้ยหนูดักไอ้หนูดักกูเห็น
กูก็เห็นเพื่อนแถบอันเบอร์เริ่มเลย
มันมีปิดบ้านนะเว้ย
ไอ้เนี้มันออกโซเลเวอร์นะเว้ย เสียให้มันก็ได้พี่
หลบได้
เสียให้มันก็ได้
หลบได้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 
รอกู7 วิเพื่อนต้องเคลียร์คลิปบนนะเว้ย
กูตายแล้วว่ะไอ้หนูจะตายเสือกไม่ตาย
โอ้โหเราเกิดมากันไม่ได้ด้วยกู
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยกันได้กันได้ยิงคาเฟ่เกิดคาเฟ่เกิด
เปกาเฟตัวเดียวสวย
เออหมดแล้ว
ได้
<laughs> จบจบอย่างนี้
ทีเดียว
ไอ้
จบ
กูตามหามึงอยู่ กูตามหามึงอยู
ส่ลาน
กูตามหามึงอยู่เอ้ย กูตามหามึงอยู่ กูชนะตัวแข่งไว้
จบมันจบมันเพื่อน
แทงป้อมเลย
กูแทงป้อมแม่งเลย
อย่าให้รถแตกอย่าให้รถแตกไปไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีเพิ่งตีแตกนะเว้ยเหลือไว้นิดนึงรอมันให้มันเกิดให้มันเกิดรอมันเกิดรอมันก่อนรอมันก่อนอู้แย่อ่ะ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 
เฮ้ยเดี๋ยวคีหมดเดี๋ยวคีหมด
อ่ะอ่ะอ่ะ
คีจะตายแล้ว
อ่ะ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 ให้
สลาน
เหี้ยทำกูสักเป็นต้นเกมทำกูเป็นโง่เลยให้กูให้โอกาสมึงเหรอ
แม่งไดกันเป็นลูกเลย
กูตามหามึงอยู่เขาว่าไอ้ กูตามหามึงอยู่เหี้ยหนักทุกคนเลยว่ะทีมเรา
ทีมเขาก็พอกันอะเขาก็ใส่สุดเหมือนกัน
สกอร์
ที่เนตไอ้ 5.8 ไอ้สภาพ
สภาพตัวแข็ง
ตัวแข่งไอ้สภาพตัวแข่ง